ใช้ชีวิตให้มีความหมาย ไม่ใช่แค่ความสุข ถ้าเป้าหมายของการใช้ชีวิตไม่ใช่อยู่เพื่อหาความสุข แล้วจะอยู่เพื่ออะไร เชื่อว่าหลายๆคนเคยถามตัวเองแบบนี้ เพราะคนส่วนใหญ่นั้นวิ่งไล่ล่าหาความสุข อยากจะครอบครองมัน แต่เคยมีใครสงสัยไหมว่า ความสุขที่แท้จริงหน้าตาเป็นอย่างไร สุภาษิตของฟินิชบอกว่า ความสุขที่แท้จริงคือความพอดีไม่มากไปและไม่น้อยไป เนื่องจากทุกคนมีความต้องการที่ไม่สิ้นสุด เรามักจะไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี เช่น เราต้องการรถคันที่ใหม่กว่า อยากเที่ยวสถานที่ที่สวยงาม อยากทำงานที่ใฝ่ฝัน หรืออยากเริ่มทำธุรกิจด้วยตัวเอง ทุกครั้งที่เราทำตามเป้าหมายสำเร็จ เรามักจะมีเป้าหมายใหม่ที่ท้าทายขึ้นเสมอ สิ่งที่เราต้องระลึกไว้ คือโลกใบนี้ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน ไม่มีอะไรอยู่กับเราตลอดไป เมื่อเราได้ในสิ่งที่เราต้องการ เราต้องยอมรับว่าความสุขจะอยู่กับเราในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น และจะถูกแทนที่ด้วยความต้องการหาความสุขจากสิ่งใหม่ การใช้ชีวิตไม่ได้มีเพียงความสุขที่เราได้จากการทำบางอย่างสำเร็จเท่านั้น เพราะว่าเรามีความต้องการที่ไม่จบสิ้น แต่เป็นการได้ทำอะไรสักอย่างที่มีความหมายระหว่างการเดินทางไปยังเป้าหมายต่างหาก เพราะไม่ว่าเราจะยึดติดกับความสุขและสนุกสนานกับชีวิตมากเพียงใด สุดท้ายแล้วมันก็จะลดลงและจากเราไป เหลือเพียงแค่ความทรงจำที่ดี ความสุขในใจที่เป็นฝ่ายให้ การได้ทำสิ่งที่มีประโยชน์ต่อคนอื่น และใช้ชีวิตอย่างมีความหมายเท่านั้น การใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย คนที่มีความสุขและได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก นั่นถือว่าเป็นคนที่มีชีวิตอย่างมีความหมาย และได้ใช้ชีวิตกับสิ่งที่สำคัญและมีค่ากับตัวเอง แต่จะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งนั้นให้คุณค่ากับเรา แล้วเราไม่ได้ลงเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ ซึ่งมีสามสัญญาณหลักที่จะบอกว่าเราไม่ควรเสียเวลาเปล่ากับสิ่งที่ทำ ข้อแรกก็คือไม่รู้สึกตื่นเต้นที่จะตื่นไปทำสิ่งนั้น นี่ถือว่าเป็นสัญญาณที่อาจจะบ่งบอกว่า งานนั้นไม่ใช่สำหรับเรา ถ้าถึงจุดที่เราคิดว่าการออกไปทำงานในแต่ละวันเป็นเรื่องที่ไม่สนุกเอาเสียเลย เรากำลังบั่นทอนช่วงเวลาแห่งความสุขและพลังบวกในตัวของเรา เพราะฉะนั้นเรามีทางเลือกสองทางก็คือ หนึ่ง หยุดทำมันเสีย และ สอง พยายามหาวิธีที่ทำให้มันเป็นเรื่องที่ตื่นเต้น ท้าทาย และสนุกกับมัน ข้อที่สอง คือไม่รู้สึกหลงไหลในสิ่งที่ทำตลอดเวลา เป็นเรื่องธรรมดาของทุกคนที่มีสิทธิ์คาดหวัง และอยากจะทำให้เป้าหมายที่ตั้งไว้เป็นจริง แม้ว่าจะมีสัญชาตญาณบางอย่างที่บ่งบอกว่ามันไม่มีทางจะเป็นไปได้ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าเราประสบความสำเร็จตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ เรารู้สึกมีความสุขชั่วขณะหนึ่ง แต่เมื่อเวลาผ่านไป ถ้ามันกลับรู้สึกเต็มไปด้วยความว่างในใจอีกครั้ง นี่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ทำให้เราเห็นได้ชัดเลยว่า นี่ไม่ใช่งานที่มีความหมายกับชีวิตเราเลย และสุดท้าย กลัวที่จะทำมันต่อไปในอนาคต ถ้าปัจจุบันเราไม่มีความสุขกับสิ่งที่ทำอยู่ แต่เรายังกัดฟันทนทำสิ่งนั้นอยู่ เพียงเพราะกลัวที่จะก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้น ยิ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง อย่าปล่อยให้ความกลัวที่ล้มเหลวรั้งเราไว้ อย่าปล่อยให้มันปิดโอกาสในการตามล่าหาความฝันของเรา จริงๆแล้ว การที่เราคอยสังเกตสัญญาณเหล่านี้ จะทำให้เรามีเวลามากขึ้น เพื่อเลือกทำในสิ่งที่เรารัก ซึ่งมันอาจจะเป็นการพักผ่อน หรือการมีความสุขกับสิ่งที่เรียบง่าย อย่างเช่นการได้ดูหนังสักเรื่อง การเขียนหรือการวาดรูปก็ได้ ตราบใดที่สิ่งนั้นทำให้เราสบายใจ ถือว่ามันทำให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จ หรือมีชีวิตที่มีความหมายแล้ว การใช้ชีวิตให้มีประโยชน์ การที่เรามีความสุขทุกครั้งที่ทำสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายได้สำเร็จ เป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่เคยคิดหรือไม่ว่า หรือจริงๆแล้ว เราก็อยากเป็นเพียงแค่ผู้ให้บ้าง อย่างที่เราเห็นว่าความสุขที่แท้จริงนั้นย่อมได้มาจากการทำตัวให้เป็นประโยชน์สำหรับผู้อื่น และการใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์ มีจุดเริ่มต้นมาจากการเปลี่ยนวิธีการคิดของเราเอง เราไม่จำเป็นต้องทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่มีผลกระทบมากมาย มันอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆ เช่น การช่วยคนชราข้ามถนน การให้เงินสนับสนุนเลี้ยงดูเด็กกำพร้า การเรียนรู้สิ่งใหม่ หรือช่วยเพื่อนร่วมงานของเรา อะไรก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกอิ่มใจที่ได้ทำมัน นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คุ้มค่าแล้ว ความสุขเป็นค่าที่แต่ละคนให้ความหมายที่แตกต่างกันออกไป เราไม่ควรปล่อยให้สังคมเป็นตัวกำหนดนิยามความสุขให้กับเรา แต่เราควรค้นหาความหมายของมันด้วยตัวของเราเอง จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของความสุขบางทีเรามักหาความสุขที่ต่างๆมากมายความสุขนอกกายของเรา ความสุขจากคนอื่น แต่จริงๆแล้ว เริ่มต้นจากเรานี่แหละค่ะ ความสุขจากมุมมองของเรา ความสุขจากการให้ของเรา ให้ในที่นี้ไม่ใช่ให้จนหมดเนื้อหมดตัวนะคะ คือการให้ในที่นี้คือการแบ่งปัน หรือเราเห็นคนยากจน หรือคนเก็บขยะ คนขอทาน เราอาจจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งให้กับเขา หรือว่าซื้ออาหารซื้อน้ำให้ อันนั้นก็คือความสุขแล้ว หลายครั้งที่เราทำความดีแบบนี้ เราเดินกลับไปเนี่ย เรารู้สึกอิ่มเอมใจ เพราะว่านั่นแหละค่ะ คือความสุขเล็กๆน้อยๆจากเราที่เราได้ทำขึ้นมา รวมไปถึงผู้รับเองก็มีความสุขด้วย อิ่มท้องด้วย อิ่มใจด้วยนะคะ ความสุขง่ายๆ เริ่มจากตัวเราค่ะ ถ้าชื่นชอบบทความในวันนี้นะคะ ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ส้มด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดบทความต่างๆของทางช่อง Somsom Orasa นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ